เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะตอนนี้ทุกคนกำลังรับชม บ้านหวานของสองเรานะฮะตอนนี้เรามาเล่นเดอะเบลน้องเบลของเรานักศึกษาแสนน่ารัก โอ้ยน่ากลัวแต่ คือไม่เข้าใจเลยอ่ะ โอ้ย แต่ก็นั่นแหละน้องเบลของเราคือผมลองเล่นมันหลายครั้งมากแล้วนะ ผมมีปัญหากับ hitbox มันมากเว้ย เอาแน่ๆผมเห็นมือโดน แน่ๆแต่มันไม่เข้าเว้ยมันไม่โดนเลยอ่ะจริงๆก็คือผมอยากเปลี่ยนเป็นมุมมองที่หนึ่งมากเลยผมก็ได้เห็นว่ามันตีโดนหรือไม่โดนอ่ะแต่ขนาดมือจุ่มไปที่มันอ่ะมันไม่โดนเว้ยมันไม่เจ็บ คือผมเล่นหลายรอบมากหัวร้อนกับมันหลายรอบมากเลยแต่ครั้งนี้คงหวังว่ามันจะไม่หัวร้อนนะก็ขอโทษด้วยนะกันถ้ามีคำผิดพลาดประการใดไปเนาะคำพูดคำจาโอเคงั้นก็ไปเจอกันในเกมมันเลยดีกว่า มาแล้ว ขอร้องนะ อย่าทำให้ผมหัวร้อน แม้ผมอาจจะต้องเลิกเล่น คือ hitbox มันควรทำดีกว่านี้เว้ย ก็รู้นะว่าเกมไทยแต่ว่า เอาเถอะ เจอตู้ไหนกูพังหมดอะ มึงอยู่ไหนกูไม่สนหรอก ไหนกัน อยู่ไหน อยู่ไหน หวังว่ามันโอ้โหเร็วจังเลย เร็วจังเลย ไป วับ เอามึงนี่แหละ อีเจน มาไล่มาให้กูกระทืบมึงซะดีเด เนี่ยอย่างเงี้ยขออย่างเงี้ยรัวๆขอรัวๆ โหมันปักสองอันแล้วว่ะมันจุดธูปสองอันแล้ว มันวิ่งเร็วจัง ก็วิ่งทางเดิมเหรอ เอ้า อยู่ดีก็หายไลน์ไม่ตอบ อะไรวะ อยู่ดีก็หายไป โอ้ย ผมแล้วเบื่อ เบื่อจริงๆ มานี่มานี่ หยุดวิ่งสักทีดิ ไปฝั่งนู้นว่ะ ได้ สวดไปก่อนนะเดี๋ยวกูมา กูต้องไล่ได้สักคน จะไปไหน ไม่มีคนซื้อตัวชื่อเอมปะหรือเอฟนะจำชื่อมันไม่ได้อ่ะ เอากินเลือดอ่ะ ให้กินเลือดอ่ะ โอ้ ตาย ก็คือมันสวดกันเร็วเกิน มันกำลังสวดอยู่ อุ้ยสามตัว สามตัว โอ้เร็วดิ เร็วโอ้น่ะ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 เอาอีกแยะ ตายซะตายซะ ตายซะเหรอ มึงอะตาย โอ้ย โอ้ย น่ะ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 เห็นปะเห็นปะ แม่ เอามันชุบแล้วว่ะ ย้ำไหมย้ำเจนไหม เจนนี่เจนนี่เจน เอา ทำไมตีช้าจังอะ คือแล้วมันวิ่งไปเร็วมากอะ คนมันแบบมันโกงเกินอะ คือถ้ามันแบบมากันเป็นทีมอะเอาจริงๆแล้วผีสู้ไม่ได้เลย ผีสู้ไม่ได้เลยเอาจริงๆ โอ้ย มันเอาอะไรมาวะ ไม่เนี่ยมันต้องตีถึงหลายโอ้ย เอาหวานดิ เฮ้ยแล้วไม่เอาโอ้โห แต่บอกคนที่ใกล้ที่สุดไง นี่มึงใกล้แล้วเหรอไอ้เจมันอยู่ตรงข้ามเนี่ยมึงไม่ไป โอ้โหแม่งเกม เกมหัวแบบ โอ้ย โอ้ย มึงเอาไง มึงอย่าชุบมึงจะชุบเหรอ ไปหาไอ้นั่นก่อนไอ้นิพา นิพา โอ้โห คือกูบังบล็อกบอดี้บล็อกไม่ได้ด้วยไงประเด็น เห็นนะกูเห็นนะ โอ้โห กูมีตัวตนไหมเนี่ยกูมีตัวตนไหมเนี่ยกูมีตัวตนไหม
จีนหลบไปก่อน
ไอเอมไอเชี่ยนี่ เออ กูต้องตีมึงถึง4 ที เพื่ออะไร เอาแล้วคนน่ะ เอา เออ ตาย ไปไหนอะ มึงต้องตาย อินิพา มันไปตรงนั้น มึงคิดว่าจะหนีเนื้อมือกูได้เหรอ ตาย วู้ ทำไมโคตรไกลเลยมันยังหามปักหมุดกันไม่ได้เลย โอ้ยทำลาย โอเคฝั่งนู้น มันจะสวดกันแล้ว โอ้ มึงมานี่ มันไล่ผมว่ะ มันไปสวดแน่เลย เฮ้ย เอาว่าเอาคนสวดเอาคนสวด โดนไหมล่ะเนี่ยเมื่อกี้โดนใช่ไหม โดนใช่ไหม โดดลงไปโดดลงไป ไม่โดดเว้ย โดดไหมไม่โดด โอ้โห ชีวิต โอ้ย กูต้องฆ่าไอ้คนให้ได้ ไอเอ็ม โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย อยู่ดีมาจากไหนวะเนี่ย กูต้องฆ่าไอ้นี่ก่อนเพื่อให้มันเหลือ2คน โอ้ย เออ เอา เอา โอ้ย คือพอโดดลงมามันน่าจะเสีย stamina นิดนึงนะ เออตาย ก็จะอยากเอาไอ้เจนก่อนนะ มันโสดอยู่ปะวะ มันไม่รู้กูรู้ไม่รู้ว่าไหนอะ มันโสดอะนู้น มึงมานี่ดิ มานี่ดิ โอ้ย ไล่เหนื่อยจะหวายเลยเกมบ้าเนี่ย น่ะเห็นไหมทุกคนเห็นปะเมื่อกี้ มันโดนแต่มันไม่ตีให้เลย โอ้โห พอทีมันเนี่ยฟาดรัวฟาดรัว บล็อกไกลจัง hitbox ไกลจัง เอาติดเทียนี่เนี่ย เออเอาน่ะดูดิดูดิดูดิพอมันตีเราโคตรไกลแต่พอไอเนี่ย โอ้ไอนี่ โอ้ย กูเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องอะเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเหรอมึงด่ากูเหรอ มึงกล้าว่ากูเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเหรอ คุยกูอย่างงี้ใช่ปะ เนี่ยนะ โอ้โห เอาไง เออมึงเอาไง แม่ง เฮ้ย เหนื่อยมากเลย เกมอะไรวะเนี่ย โอ้เจนมึงมานี่ดิเจน ชอบจังเลยคนสวดต่อเนี่ย น่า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 ทุกคนเห็นปะ ทุกคนเห็นปะ มันไม่โดน แต่ที่จริงมันโดนคืออะไร คือ ไอ้พวกเนี้ย เกินไปอ่ะ เอาจริงนะผีมันไม่น่าเล่นเลย hitbox มันน่าเกลียดมากอ่ะ เอาจริงนะน่าจะฆ่าได้แค่3โห น่าจะฆ่าได้แค่3โห เอาจริงฆ่าได้แค่3เพราะว่าประตูอ่ะมันไม่ได้เว้ย ประตูมันไม่ได้เพราะว่า ประตูมันเปิดได้อย่างเงี้ย เนี่ยดูนะ เนี่ยได้ทีเดียวแล้วกูต้องตีมันถึง8ทีเพื่อให้มันตายเอ้ยมัน4ที อันเนี้ย โคตรอ่อนแบบ ติได้เลยอ่ะ มันทำให้ผู้รอดชีวิตอ่ะเหลือคนสุดเดียวใช่ไหมรอดแน่นอนอ่ะถ้าไม่บาดเจ็บนะ เอาจริงๆนะเกมเนี้ย ผีอ่ะ โคตร โคตรเหนื่อย เหนื่อยจริง เล่นจนเหนื่อยอ่ะ เล่นไม่ได้อ่ะ เล่นได้แต่แบบคนอ่ะ ถึงมันจะแบบว่าใช้ทิศทางอะไรได้แต่คนอ่ะมันใช้ได้อ่ะหลายอาวุธเว้ยแต่ผีทำอะไรไม่ได้ เอาจริงๆนะ เลิกเล่นเถอะไอเกมเนี่ยโอ้ย โอ้ โอเคครับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะเอาไปพักหัวทอดไข่เจียวบนหัวก่อนร้อนชิบหายเลยนะเนี่ยตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับไปเล่นคนไม่ต้องเล่นผี